ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดหัวใจนะคะคลิปวิดีโอ TikTok จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะก่อนอื่นเลยนะคะให้ทุกคนนะคะเข้ามาใน Google เลยพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ เว็บแรกกันไปได้เลยเนาะก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะเมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เลือกไปที่แพลตฟอร์ม TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ของเรานะคะ เราใช้เป็นรวบรวมบริการที่รวดเร็วนะคะ เลือกบริการต่อกันได้เลยนะคะ เป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะ เมื่อเลือกครบหมดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะกลับไป Copy ลิงก์วิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยเนาะ ก็กดไปที่แชร์ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะ Copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลยแล้วนำลิงก์มาวางนะคะจำนวนที่เราต้องการเนาะเราแค่ 100 ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 2 ชั่วโมง 42 นาทีค่าใช้จ่ายแค่ 0.5 บาท จากนั้นให้กดส่งได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ หลังจากที่เรารอมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดกดใจแล้วก็กระโดดขึ้นมาเป็น 114 ใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยนะ